ปฏิเสธไม่ได้เลยยังไงสหรัฐแสนยานุภาพในโลกนี้ยังคงอันดับหนึ่ง ฉะนั้นคุณทำอะไรอยู่นะผมรู้ทั้งนั้นและตอนนี้ก็เลยต้องแสดงอิทธิฤทธิ์ไอ้คุณกำลังจะประกาศศักดาเดี๋ยวผมก็จะประกาศศักดาทดสอบให้ดูเหมือนกันอันนี้เขาเรียกว่าบริหารสมดุลในเรื่องแสนยานุภาพ เขาต้องแสดงให้เห็นเลยว่านิวเคลียร์เขาเนี่ยมีสมรรถนะสูงกว่าของรัสเซียและจีนแต่จากแสนยานุภาพตัวนี้ไงมันก็เข้าไป back up ไอ้ยุทธศาสตร์สองขาที่พี่ว่าตลอดเฮ้ยการขยายรัฐมหาอำนาจนั่นคือ geopolitics จะไปที่ไหนก็ตามโดยอ้างว่าเพื่อจะเอาอาวุธเหล่านี้ไปวางเพื่อป้องกันป้องปรามเพื่อความปลอดภัยของสหรัฐอีกเหรียญด้านหนึ่งคนบอกว่าเอ้ยหรือเอาไปวางเพื่อจะไปลุกรานเขาวะ
การทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซียในรอบล่าสุดนะคะ
ครับ
สัญญาณค่อนข้างจะชัดเจนว่าเป็นการประกาศแสนยานุภาพทางการรบอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ท่านภราดรประเมินทั้ง ศักยภาพของอาวุธ แล้วก็ท่าทีจากการทดสอบครั้งนี้เนี่ยเป้าหมายที่แท้จริงน่าจะเป็นอะไรคะ
ครับเอาตรงนี้เอาโจทย์หลักให้ตรงกันก่อนเพราะจะฉายภาพว่าจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรัสเซียไม่ว่าจะเป็นสหรัฐเนี่ยที่กำลังมีการมาเดินงานเดินการอะไรต่างๆเนี่ยมันมาจากยุทธศาสตร์สองประเด็นหลัก ของมหาอำนาจทั้งคู่คือหนึ่ง ยุทธศาสตร์แรกก็คือการ ขยายรัฐมหาอำนาจนั่นก็คือเรื่อง geopolitics ที่ตัวเองจะต้องสอดสายสายตาไปมองนะครับไอ้พื้นที่ต่างๆของโลกเนี่ยเฮ้ยตรงไหนที่จะสามารถวางอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อการป้องกันตนเองแต่ขณะเดียวกันก็เป็นมุมกลับเป็นที่วางอาวุธยุทโธปกรณ์ที่จะไปลุกรานคนอื่นนะครับแล้วสองก็คือแสวงหาพื้นที่เฮ้ยที่มีทรัพยากรจะมาสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนั่นก็คือเรื่องแร่หายากฉะนั้นน่ะโจทย์จริงๆเนี่ยเป้าหมายมันคือไอ้ตัวสองยุทธศาสตร์นี้ตอนนี้ก็ถอยกลับมาที่กีตาร์พูดเอ้ยพอรัสเซียซึ่งมีประเด็นเนี่ยละ กับยูเครนก็ไม่ได้ต่างกันไง ยุทธศาสตร์ ขยายรัฐมหาอำนาจก็คือไปเอาพื้นที่ยูเครนนั่นแหละเฮ้ยเราก็ขยายตัวออกไปแต่การผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เมื่อกี้บอกมาเลยทั้งขีปนาวุธไม่ว่าทั้งโดรน แต่ชี้ให้เห็นเลยรัสเซียคิด อาวุธยุทโธปกรณ์นะครับแล้วก็ขีปนาวุธต่างๆเนี่ย เป็นออกมาในรูปของเป็นการไปรุกรานนะ เพราะมันเป็นอาวุธที่ส่งสัญญาณไปรุกราน ไม่ใช่ส่งเป็นอาวุธที่มาตั้งรับเป็นโดรนก็จริงแทนที่จะเป็นโดรนตรวจการไม่ก็เป็นโดรนเพื่อจะไปจัดการโจมตีเขายิ่งไอ้ตัวขีปนาวุธไม่ต้องเอาไกลก็ว่าข้ามทวีปให้ได้ฉะนั้นเป็นสิ่งบอกเหตุเลยว่าสิ่งที่คิดออกมาตรงเนี้ย แล้วก็ยอมรับว่าแล้วก็ประกาศศักดาแสนยานุภาพแล้วก็ส่งสัญญาณออกข่าวว่าเอ้ยมีการทดสอบผลสัมฤทธิ์ได้อย่างดีเยี่ยมซึ่งตรงเนี้ย ไม่มีใครรู้คำตอบที่แท้จริงว่าไอ้ผลสัมฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ของอาวุธเหล่านี้ มันรุนแรงร้ายแรงตามนั้นหรือไม่แต่ในแง่การปฏิบัติการข่าวสารในแง่การ ไอ โอ ในแง่ในแง่การจิตวิทยาที่กำลังปฏิบัติการยุทธในยูเครนเป็นเชิงรุกเนี่ยแล้วขณะเดียวกันเพื่อเป็นการป้องปราม ก็คือเราปฏิเสธไม่ได้คือนาโต้ ว่าเอ้ยรัสเซียบอกว่ายังไงผมก็ไม่กลัวคุณถึงแม้คุณจะมีความพร้อมคุณจะประกาศศักดามาคุณจะร่วมมือกันผมก็ไม่หยุดเพราะก็ยังมองว่าคนที่จะหาความลงตัวระหว่างผมกับนาโต้ได้กับสหภาพยุโรปได้ก็ยังต้องคือสหรัฐ หรือจีน เท่านั้น โดยอ้างว่าที่กล่าวมานี้คือมหาอำนาจทั้งสิ้น ฉะนั้นตรงเนี้ยที่กีตาร์บอกมาเนี่ยรัสเซียยังเดินอยู่เพราะมันก็เป็นเรื่องที่วนอยู่ตรงเนี้ยเอ้ยหยุดยิงหยุดยิงสหรัฐฉายมาไม่รู้กี่รอบแล้วประธานาธิบดีทรัมป์ไม่ประสบผลสำเร็จเลยเพราะว่ารัสเซียก็ยืนการแบบเดิมว่าเอ้ยไอ้พื้นที่ที่ไปยึดครองอยู่เนี่ย ยูเครนต้องโอเคก่อนว่าเป็นของรัสเซียเอ้ยยูเครนต้องโอเคแน่นอนว่านาไม่เป็นสมาชิกนาโต้วนอยู่ตรงโจทย์เดิมเนี่ย ยูเครนก็บอกว่าเอ้ยไม่ได้หยุดยิงก่อนสิแล้วถึงค่อยมาคุยกัน ไม่ว่าจะเรื่องไอ้พื้นที่ไม่ว่าจะเรื่องของนาโต้เนี่ยฉะนั้นมันยากที่จะยุติยกเว้นต้องมีกรรมการกลางซึ่งทุกคนก็มองไปที่สหรัฐเพราะว่าอะไรเพราะทรัมป์เป็นคนประกาศออกมาเองนี่ว่าจะต้องจัดการการยุติ ไอ้ตรงเนี้ยพื้นที่นี้ให้ได้แต่ล่าสุดแปลกรัสเซียยิ่งพัฒนายุทโธปกรณ์อาวุธแบบที่กีตาร์ว่าสหรัฐบอกว่าจะส่งโทมาฮอคมาปั๊บก็ยังก็ยังส่งแค่แพทริออตแพทริออตเนี่ยมันเป็นเชิงตั้งรับเพราะมันเป็นตัวสกัดกั้นไอ้สิ่งที่ถูกยิงมาแต่ถ้าเป็นโทมาฮอคเนี่ยมันเป็นตัวไปยิงเขาเป็นตัวลุกรานอันเนี้ยก็ยังให้เห็นว่า ยูเครนก็จึงยังไม่มีศักยภาพจะไปรุกราน มันอาวุธที่ได้รับมันยังเป็นน้ำหนักของการตั้งรับแต่ของรัสเซียที่ผลิตแล้วสื่อมาเรื่อยๆเนี่ยมันกลายเป็นแต่จะรุกรานใช่ครับเมื่อเปรียบเทียบกันถูกต้องครับใช่ครับ
แต่ในการเจรจารอบล่าสุดระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะก็ได้มีการพูดถึงความพยายามในการสร้างสันติภาพในแต่ละจุดทั่วโลกรวมไปถึงพื้นที่รัสเซียยูเครนด้วยเช่นเดียวกันนะคะถ้าท่านภราดรประเมินนะคะจีนจะช่วยสหรัฐในการสื่อสารกับรัสเซียให้จบสงครามยูเครนได้ไหมคะ
จีนถือว่ามีอิทธิพลเพราะสหรัฐก็จะมีความเชื่อการที่รัสเซียดำรงสภาพการสู้รบอยู่ได้เนี่ยจริงๆแล้วยังต้องมี ฝ่ายที่หนุนหลัง ซึ่งสหรัฐก็ยังแบบ เล็งอยู่อะเฮ้ยจีนเนี่ยต้องเกี่ยวคือจีนไม่ใช้ทางตรงทางอาวุธยุทโธปกรณ์ใช้ทางอ้อมไงทางเศรษฐกิจช่วยซื้อน้ำมันไงก็เหมือนอิหร่านเนี่ยก็อยู่ข้างหลังฉะนั้นสหรัฐก็บอกไอ้เนี่ยไอ้พวกเนี่ยยังอยู่ข้างหลังไอ้รัสเซียมันยืนอยู่ได้เนี่ยเรา sanction มันโอ้เรากดดันมันคว่ำบาตรมันเฮ้ยมันก็อยู่ได้แต่โอเคจริงๆยากลำบากเพราะรัสเซียเนี่ยความใหญ่ของประเทศทรัพยากรที่เขาจะดำรงสภาพ ทรงชีพเนี่ยเขาอยู่ได้แน่ แต่รายได้เนี่ยต้องยอมรับเขามีรายได้จากเรื่องการขายน้ำมงน้ำมันออกไปเนี่ยจริงๆแล้วก็คือทั้งฝ่ายอิหร่านแล้วก็แม้กระทั่งฝ่ายจีนแล้ว เมื่อก่อนถูกครหาประเทศนาโต้บางส่วนยังไปช่วยซื้อเลยเหมือนตุรกีอย่างเงี้ย ฉะนั้น
ค่ะ
สหรัฐก็มองว่ายังไง จีนน่ะอยู่ข้างหลัง แล้วก็เชื่อว่าเฮ้ยถ้าพูดกับจีนแล้วจีนโอเค มันน่าจะส่งผลแต่ตอนนี้จีนจะโอเคกันได้ยังไงเฮ้ยไอ้เรื่องที่เรามีปัญหากันอยู่ไอ้เรื่องภาษี อย่างนั้นมาแสวงหาทางออกเรื่องแร่หายากก็มาเจอการไอ้บรรลุข้อตกลงล่าสุดที่ปูซานเกาหลีใต้นี่แหละอันเนี้ยทำให้จีนกับสหรัฐก็ผ่อนคลายกัน แล้วก็เชื่อมั่นว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยต้องไปกระซิบสีจิ้นผิงอยู่แล้วว่าเอ้ย ฉะนั้นไปสมรภูมินั้นเนี่ยให้รัสเซียเบาๆหน่อยเป็นไปได้ใช่ครับผมครับ
แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้เห็นท่าทีของทางฝั่งจีนนะคะ ขณะเดียวกันในสมรภูมิก็ยังเห็นสู้รบกันดุเดือดอยู่
ครับ
รัสเซียโจมตีทางอากาศรุนแรง
ครับ
ยูเครนก็ใช้วิธีการตั้งรับนะคะ แต่ก็ดูเหมือนว่ามีการโจมตีไปหลายจุดในพื้นที่ของรัสเซียด้วยเหมือนกันนะคะ มีโอกาสจะได้เห็นการยุติสงคราม หรือว่าการหยุดยิงเกิดขึ้นได้ในช่วงที่เหลือภายในปีนี้ไหมคะ
โอ้ยังเป็นความเหนื่อยยากนะเพราะไอ้ข้อตกลงตรงนั้นเนี่ยมันมันติดขัดทั้งคู่นะติดขัดคือไงข้อตกลงอ่ะ คือรัสเซียก็พยายามจะบอกไอ้พื้นที่ที่เขารุกไปเนี่ย ทางยูเครนต้องตอบว่า มันต้องเป็นของเขา นะกับไม่เข้านาโต้ซึ่งไอ้ไม่เข้านาโต้เนี่ยแหมมัน มันยากที่จะไปพิสูจน์ทราบเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับประเทศสมาชิกถ้าเขาเกิดจะรับเพราะยูเครนไงเขาก็ต้องยื่นไปอยู่แล้วมันก็เป็นเหตุปัจจัยที่ ที่รัสเซียก็ไปบังคับไม่ได้ขณะเดียวกันยูเครนก็ยื่นเงื่อนไขอย่างเดียวจะพูดในสองข้อนี้ก็ช่วยไปหยุดยิงก่อนสิ คือต่างยังอยู่ในบรรยากาศที่ไม่วางใจกันทั้งคู่ไอ้ตรงเนี้ยมันเลยเป็นศึกยืดเยื้อแล้วที่บอกบอกจะหยุดยิงบ้างปรากฏว่าจะไปประ ไปประเมินยูเครนต่ำก็ไม่ได้ ว่าไม่มีศักยภาพที่จะต่อกร ยูเครนก็แสดงเห็นว่าเขาต่อกรมาได้ที่คุณบอกเมื่อก่อนครั้งแรกอ่ะสามเดือนจบอ่ะแล้วนี่เป็นกี่ปีแล้วล่ะเห็นไหมแล้วเขาก็มีพันธมิตรช่วยจริงๆ ฉะนั้นเขาก็ยืนยันว่าเขาต่อกรได้ ฉะนั้นตรงเนี้ยมันถึงเป็นความยากลำบากยังยืนยันว่า ไอ้สองประเทศจะยุติได้เนี่ยยังไงต้องเป็นสหรัฐหรือจีนเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องถ้าสองประเทศที่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว สื่อสัญญาณส่งวิถีไปรัสเซียนะอันเนี้ย มีโอกาสหยุดได้ฉะนั้นไอ้ภายในหนึ่งปีเนี่ยก็ยังคงลำบากเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะบรรยากาศกับจีนกับสหรัฐเนี่ยก็ยึกยักกันไปอยู่เนี่ย ไอ้ภาษีทำเดี๋ยวขึ้นภาษีร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เอาเดี๋ยวหยุดนะตอนนี้เอามาเจรจาลงแล้วผ่อนคลายเรื่องแร่หายากเอาจะซื้อสิน สินค้าทางการเกษตรมาเนี่ยก็ฟังดูดีแต่จีนก็ยังหงุดหงิดสหรัฐเพราะว่าภาพที่สหรัฐเนี่ยเริ่มมีเป็นตำรวจโลกไปจัดการเรื่องแก๊งสแกมเมอร์ของจีนเนี่ยนะโดยสหรัฐก็บอกว่าไอ้แก๊งสแกมเมอร์เนี่ยจะที่ไหนก็ตามเถอะแต่เบื้องหลังจริงๆเฮ้ยมันมาจากจีนเทา แล้วมาจากจีนเทาก็เหมือนมีการสื่อสารทำนองว่าไอ้จีนเทาจีนก็บอกว่าไอ้จีนเทาพวกเนี้ยเขาจัดการไงเพราะเขาถือว่าไอ้พวกนี้มันเลวจัดการมันเลยหนีออกนอกประเทศ แล้วมันไปเปลี่ยนสัญชาติแล้วแล้วมันไปอาละวาด แต่ฝ่ายตะวันตกก็พยายามสื่อว่าเฮ้ย มันตีสองหน้าหรือเปล่าเนี่ย คือใช้ไอ้พวกนี้ไปอาละวาดความชั่วร้ายและขณะเดียวกันก็ จีนก็มาลุกทางเศรษฐกิจฉะนั้นจีนก็ยังหงุดหงิดอยู่ตอนนี้บรรยากาศตอนนี้จีนถึงระมัดระวังมากไงเพราะกลัวฝ่ายตะวันตกฝ่ายสหรัฐเนี่ยไปปฏิบัติการข่าวสารอีกว่าเฮ้ยไอ้เรื่องสแกมเมอร์ที่โกงไปทั้งโลกเนี่ยไอ้ข้างหลังเนี่ย เป็นจีนอีกแล้ว อ่าไม่ไม่พูดว่าเป็นจีนเทาพยายามจะพูดไปว่าเป็นจีนเทาก็จริงแต่หลังจีนเทาเนี่ยจีนใหญ่ยังอยู่ด้วยหรือเปล่าเหมือนตั้งเป็นปริศนาธรรมอ่ะ จีนก็เลยยังหงุดหงิดอยู่ว่าเอ๊ะ เอ๊ะมันยังไงว่ามันมันมันจะพันธมิตรกับเราหรือมันจะมียังไงตรงเนี้ยพี่ก็มองว่าไอ้บรรยากาศความไว้วางใจกันเนี่ย มันยังไม่ลงตัวแต่พอดีไอ้ผลประโยชน์ที่มันส่งผลกระทบมันเลยยังพอเจรจากันได้ในเรื่องของทางเศรษฐกิจใช่ครับผมครับ
ค่ะ แต่อีกจุดหนึ่งที่เห็นปฏิกิริยาของทางฝั่งสหรัฐนะคะ ก็คือความพยายามในฝั่งของการทหารด้วยเหมือนกันนะคะ สหรัฐนี้ประกาศจะทดสอบนิวเคลียร์ครั้งแรกเลยในรอบ สามสิบสาม ปีนะคะ ล่าสุดคุณทรัมป์ก็ไปให้สัมภาษณ์ด้วยบอกว่าเขามีข้อมูลว่าจีนและรัสเซียต่างก็ทดสอบนิวเคลียร์ สหรัฐก็จะทำเหมือนกันนะคะ เจรจาก็ทำ การทดสอบนิวเคลียร์ก็ทำนะคะ ท่านภราดรมองว่ายุทธศาสตร์ของสหรัฐคืออะไรกันแน่ เขาจะเอาการทหารนำหรือจะเอาการทูตการค้านำ
สุดท้ายการทหารยังต้องเป็นตัว backup หมด และเอาทางการทูตการค้าละนำ แต่การทูต กับการค้าเสียงดังเนี่ยเพราะการทหารมันอยู่ข้างหลัง ฉะนั้นเขาต้องแสดงแสนยานุภาพอยู่ดีว่าเขาต้องเหนือชั้นกว่าคุณจะทดลองอาวุธ ต่างๆขีปนาวุธต่างๆคุณทดสอบผมก็รู้หมดเพราะว่าไอ้ในเรื่องอวกาศเนี่ยผมเป็นคนครองโลก ฉะนั้นคุณทำอะไรอยู่เนี่ยผมรู้ทั้งนั้น และตอนนี้ก็เลยต้องแสดงอิทธิฤทธิ์ไอ้ที่คุณกำลังจะประกาศศักดาเดี๋ยวผมก็จะประกาศศักดาทดสอบให้ดูเหมือนกันอันเนี้ยเขาเรียกว่าบริหารสมดุลในเรื่องแสนยานุภาพแต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้เลยยังไงสหรัฐแสนยานุภาพในโลกนี้ยังคงอันดับหนึ่ง ตามมาด้วยจีนตามมาด้วยรัสเซียตามมาด้วยเกาหลีใต้ฉะนั้นสหรัฐยังเป็นหนึ่งอยู่ ฉะนั้นตรงนี้ยังไงเขาต้องแสดงเพราะ มันเป็นเครื่องมือที่ไป back up การทูต การเมืองระหว่างประเทศของเขาแล้วมันก็เป็นตัวไป back up ในเรื่องเศรษฐกิจที่เขาไปเดินภาษีทรัมป์เนี่ยมันมีอิทธิฤทธิ์จริงๆแล้วเนี่ย ในตัวระดับหนึ่งแต่จริงๆ อิทธิฤทธิ์ที่มันให้มันมีน้ำหนักได้จริงๆเนี่ยเพราะแสนยานุภาพที่อยู่ข้างหลังของกองทัพสหรัฐใช่ครับผมครับ
แล้วการทดสอบนิวเคลียร์ของสหรัฐที่ไม่ได้ทำมานานกว่า สาม ทศวรรษนะคะ ท่านภราดรมอง มุมทางด้านความมั่นคง จะเป็นอย่างไร พัฒนาการมันจะเป็นยังไงนะคะ แสนยานุภาพมันจะ เอ่อ ยิ่งใหญ่มากแค่ไหนนะคะ ทดสอบครั้งนี้เนี่ย เอ่อ จะเปลี่ยนแปลง แลนด์สเคป ของภูมิรัฐศาสตร์โลกยังไง
อ่าใช่เขาต้องแสดงให้เห็นเลยว่า อิทธิฤทธิ์ ของนิวเคลียร์เขาเนี่ย มีสมรรถนะสูงกว่าของรัสเซีย และจีน เท่านั้นละต้องการแสดงแค่นี้ ว่าเหนือกว่า แล้วพอแสดงว่าเหนือกว่าแสนยานุภาพเขายังคงเป็นระดับหนึ่ง เอาแค่นี้พอแล้วตรงเนี้ยจากจากแสนยานุภาพตัวนี้ไงมันก็เข้าไป back up อายุทธศาสตร์สองขาที่พี่ว่าตลอดเฮ้ยการขยายรัฐมหาอำนาจนั่นคือ geopolitics จะไปที่ไหนก็ตามโดยอ้างว่าเพื่อจะเอาอาวุธเหล่านี้ไปวางเพื่อป้องกันป้องปราม เพื่อความปลอดภัยของสหรัฐ แต่อีกขาหนึ่งอีกเหรียญด้านหนึ่งคนบอกว่าเอ้ยหรือเอาไปวางเพื่อจะไปลุกรานเขาวะ ขาหนึ่งก็บอกว่าป้องกันตนเองแต่อีกขาหนึ่งคนมองเฮ้ยมาวางตรงนี้เนี่ยไม่รู้จะเอาไปยิงไปลุกรานเขาหรือเปล่าใช่ไหม
ค่ะ
และพอมายุทธศาสตร์ที่สองปฏิเสธไม่ได้เลย พอเอาตัวเนี้ยแสนยานุภาพไปแสดงศักยภาพกัน กลับมาเรื่องแสวงหาทรัพยากรสู่ความมั่งคั่ง กลับมาอีกแล้วไอ้ rare earth วนมาอีกแล้ว ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจยุทธศาสตร์สองประเด็นหลักอันนี้นะรับรองได้ที่มันมีการเคลื่อนไหวแสดงศักยานุภาพอะไรต่างๆไม่ว่าจะเคลื่อนทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะทางการเมืองไม่ว่าจะเคลื่อนทางการทหารสุดท้ายมันไปที่ปลายทางเพื่อตอบคำถามของยุทธศาสตร์สองข้อที่เรากล่าวข้างต้นใช่ครับผม
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ